ที่ไหนดี ที่ไหนเด็ด ที่ไหนอร่อย เราจะพาไปชิม ในชีพจรลงพุง X จานเด็ดคนดัง
ชอบกินข้าวราดแกงค่ะใช่
อ่าเพราะเราเป็นคนจัดจ้านด้วยหรือเปล่าครับ
แน่นอน แน่นอน แน่นอนเออ
วันหนึ่งที่ร้านเราก็จะมี ห้าสิบถึงหกสิบ เมนูเลยค่ะ
เยอะมากนะอันนี้คือคอหมูทอดเกลือ
อืม
อืมอันนี้ต้องกินกับแกงเหลือง
เราสามารถเลือกชิ้นส่วนเนื้อที่เราต้องการจะทานได้แบบย่างก็ได้แบบต้มก็ได้
ครับ อ่าสะดวกเลยแล้วเป็นเด็กเรียนเก่งไหมครับ
แล้วก็ ถ้าพูดว่าเก่งจะอวยตัวเองไหมอะ
ไม่ไม่พูดได้เพราะว่าผมก็เป็นคนเรียนเก่ง
อืม
โปรดมาเที่ยวที่มือของฉันและฉันจะทำมินิเบอร์เกอร์ไข่ต้มให้ทุกคนกินนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมปานนพกับชีพจรลงพุงนะครับวันนี้ X กับจานเด็ดคนดังอีกแล้วนะครับซึ่งคนดังคนนี้คุ้นหน้าคุ้นตาดีกับช่อง สามสิบสี่ เอช ดี ของเรานะครับผม เป็นผู้ประกาศข่าวเที่ยงที่จัดจ้านผมว่าคนนี้จัดจ้านแล้วก็ร้านที่เลือกมาเนี่ยก็ตรงกับ character เขาเป็นอาหารที่จัดจ้านทั้งคู่เลยขอต้อนรับพี่กวางอารีรัตน์คร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับผม
สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีคุณปอด้วยนะคะ
กวางอารีรัตน์ผู้ประกาศข่าวสาวจากข่าวเที่ยงอมรินทร์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความคล่องแคล่วผ่านโครงการบ่มเพาะสู่การเป็นคนข่าวมาอย่างโชคโชนพิสูจน์ฝีมืออย่างสุดความสามารถไม่ว่าจะเป็นบทบาททางหน้าจอและหลังกล้องวันนี้ขอพาไปบุกร้านอร่อยจะเป็นร้านไหนบ้างตามกวางและปอไปกันเลยครับ
วันนี้พามาเปิดร้านเด็ด
ร้านเด็ดคือร้านแกงใต้ เป็นอาหารใต้แบบเมืองตรังแท้ๆที่ครัวคุณภาถนนราชพฤกษ์
อ่า แสดงว่าชอบกินของเผ็ดของแซ่บ
ชอบกินอาหารรสจัดจ้านแล้วก็ชอบกินข้าวราดแกงค่ะใช่
อ่าเพราะเราเป็นคนจัดจ้านด้วยหรือเปล่าครับ
แน่นอน แน่นอน แน่นอนเออ
ถ้างั้นให้เปรียบตัวเองเป็นเมนูอาหารคิดว่าตัวเองเป็นเมนูอะไร
เมนูเราจะต้องเป็น ฉันนึกไม่ทันนึกไม่ทันว่าฉันไม่ได้เตรียมมา
เป็นอะไรดีครับ
เราจะต้องเป็นแกงปลาดุกผัดใบยี่หร่า เพราะเป็นเมนูที่ชอบกินหนึ่งเลยคือมีความมัน
เป็น อ่าเราเป็นคน
สองคือมีความเข้มข้นจัดจ้านเออสามคืออย่ามากินเราฟรีๆนะเดี๋ยวก้างเราทิ่มคอ
อ่าร้อนแรง อ่า อ่ามี <laughs> มีก้างอยู่ข้างใน
แต่ร้านนี้คนเยอะนะเวลามาค่ะต้องมารับบัตรคิวก่อนเมื่อกี้ไปเอาบัตรคิวมาให้แล้ว
อ่าเหรอ ครับโอเคเข้าไปร้านแรกกันเลยครับครัวคุณภาครับผม
ค่ะ
และตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณปอนะครับผมที่ร้านครัวคุณภาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ความพิเศษแบบของจังหวัดตรังมันมันอยู่ตรงไหน
ความถึงเครื่อง
อืม
รสชาติจัดจ้านแต่คงความกลมกล่อมทานได้ทั้งครอบครัวค่ะ
ครับ อ่า
คุณพานี่คือคือใครคะ
คุณแม่ค่ะ
อ๋อสูตรจากคุณแม่ใช่ไหมคะ
คุณแม่คุณแม่
ใช่ เป็นสูตรจากคุณแม่เลย คุณแม่เป็นคนจังหวัดตรัง
สมมุติถ้ามาจะมีให้เลือกประมาณสักกี่เมนูต่อวันครับ
วันหนึ่งที่ร้านเราก็จะมี ห้าสิบถึงหกสิบ เมนูเลยค่ะ
เยอะมากนะ
อืม
ค่ะ
มีเมนูอะไรที่แบบขายดีสุด
อันดับแรกเลยก็จะต้องเป็นเมนูแกงส้มหรือว่าแกงเหลืองนะคะยอดมะพร้าว
อ่า แกงเหลือง ครับผม
แล้วก็ทานคู่กับคอหมูทอดเกลือที่มีกระเทียมกรอบโรย เป็นที่ชื่นชอบของคุณลูกค้าเลยค่ะ
อืม เดี๋ยวเราฝากท้องที่นี่นะครับผมจัดเมนูเด็ดๆมาให้เราด้วยนะครับขอบคุณพี่ปอ
ได้เลยสวัสดี
ขอบคุณค่
ครับ
ค่ะ
ะ
แน่นๆไปเลย
จุกๆไปเลยค่ะ
ครับผมเวลามาก็สั่งนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไหนๆได้มากินกับคนหล่อคนดังแล้วเอ้ย
อุ๊ย จะว่าเหรอครับได้มากินกับคนสวยนี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
เอ อ จัดไปให้เยอะนิดนึงค่ะเพราะว่าบางเมนูมันหากินยาก
<laughs> ครับผม อืมอย่างเช่นอะไรพี่กวาง
อย่างอันเนี้ยแกงกะทิต้มใบเหลียงยอดมะพร้าว แล้วก็ใส่สตอด้วย
อืม อ่า
ไม่ค่อยเคยเห็นเนาะ
คือน้อยถ้าเป็นร้านอาหารใต้
แล้วก็จะมีอีกหลายอย่างค่ะ มีผัดสตออ่ะใบเหลียงผัดไข่อาจจะคุ้นหน่อยแกงเหลืองยอดมะพร้าว
สตอ มะเหลียง แกงเหลือง
อันนี้ร้านเด็ด อันนี้ อันนี้ของเด็ดของร้าน
หมูทอดเหรอหมูโค
คอหมูทอดเกลือ
คอหมูทอดเกลือ
ใช่ แล้วก็ปลาทอดขมิ้น แล้วก็ขนมจีนอืม
โอเคครับแล้วนี้อะไรอ่ะ
อันนี้แกงคั่วกระดูกหม
แกงคั่วกระดูกู ผมชอบอันนี้มากเลย
จริงเหรอจัดเลยค่ะ
ใช่
อันนี้เรากินจริงได้เลยใช่ปะ
เริ่มที่ กินจริงได้เลยครับรายการเราต้องกินจริงอยู่แล้วถาม
กินเอาอิ่ม
ถามพี่เก๋ <laughs> วันนั้นอ่ะโหกินจริงมาก
ขอเมนูนี้ก่อนแล้วกันนะคะปลาทอดขมิ้น
นี่คือผัด ผัดสตอเหมือนจะเป็นไก่นะครับอันนี้ อืม
เป็นยังไงบ้างคะ
พริกแกงดีมาก
อืม
ผัดพริกแกงไก่ยอดมะพร้าวแล้วเขาใส่สตอมาด้วย
อืม
อือหือ
กรอบมาก
พริกแกงหอมมาก
เดี๋ยวลอง
หอมกลิ่นพริกไทยดำรสชาติเนี่ยจะออกเค็มๆหวานๆแต่หวานส่วนหนึ่งมาจากยอดมะพร้าวด้วยเป็นอาหารใต้สไตล์เมืองตรังนะเป็นคนคนใต้ไหมครับ
ขนนน
อ๋อนนท์
เป็นขนนน
นนทบุรีนี่
นนทบุรี
อืมนี่คือคอหมู
เดี๋ยวต้องลองนะ ไก่นุ่มเข้มข้นถึงเครื่องชอบที่มีกลิ่นของสตอออกมาด้วยนิดๆ
ใช่ไก่นุ่ม ใช่ใช่แล้วติดหนังนิดนึงอันนี้คือคอหมูทอดเกลือ อืมอันนี้ต้องกินกับแกงเหลืองเมนูอาหารแบบที่ชอบที่สุดเป็นสไตล์ไหนครับ
ชอบอาหารไทยนี่แหละค่ะ
อืม
ถ้าเทียบข้าวแกงกับตามสั่งอะจะกินข้าวแกงได้เยอะกว่า เพราะรู้สึกว่าตามสั่งบางทีมันเป็นเมนูผักซะส่วนใหญ่เออแล้วมันได้อย่างเดียวด้วยค่ะเลยรู้สึกว่าได้กินหลากหลายแล้วรู้สึกว่ากินข้าวมันเบื่อน้อยกว่ากินอย่างอื่น
อืม มันได้อย่างเดียว อืม
อืม
อืมผมขอลอง กระดูกหมูนะครับเป็นแกงคั่วสีสันดูสวยงามมากที่นี่เขาไม่ได้เผ็ดจัดจนเกินไปเนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่ารสชาติเข้มข้นถึงเครื่องทุกจานอยากลองเมนูนี้เพราะว่ารู้สึกว่าในกรุงเทพหากินได้ยาก
เข้มข้น อืม
ได้กินครั้งแรกคือตอนที่ไปเที่ยวที่จังหวัดพังงาแล้วรู้สึกว่าไม่เคยเห็นเลยแกงอะไรวะ
อืม
แต่พอกินแล้วเฮ้ยมันอร่อยร้านนั้นตอนที่ได้กินที่ต่างจังหวัดเป็นผักกูดหรือผักหวานเนี่ยแหละเขาเอามาใส่รวมกันแล้วรู้สึกว่าเออมันลงตัวนะมันอร่อยไม่ได้มีทุกร้านที่จะมีแกงเมนูนี้วันนี้ที่ครัวคุณภามีค่ะ
อืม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  เห็นว่าเส้นทางนักข่าวของพี่กวางเริ่มมาจากเบื้องหลังก่อนด้วยทำอะไรก่อนก่อนที่จะมาเบื้องหน้าเนี่ยครับ
จริงๆทำควบคู่กันไปนะทั้งเบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าก็คือมีทั้งงานที่อยู่หน้าจอรายงานข่าวด้วย
อืม ครับ อืม
แล้วก็เคยออกไปเป็นผู้สื่อข่าวด้วยแล้วก็รีไลท์ข่าวอยู่ข้างหลัง ตัดต่อเสียงก็เคยทำ
อืม
อยู่ที่เนี่ยได้ทำครบทุกกระบวนการเลย
อืม
ก่อนที่จะเห็นเป็นหน้าจอหนึ่งข่าวที่แบบสั้นๆน่ะจริงๆเบื้องหลังอ่ะมีหลายคนที่ต้องทำงานนะคะแต่ว่ามันก็สนุกอ่ะมันเป็นอาชีพที่เราเลือกแล้วอืม
ครับอืมอร่อยจริง
ใช่เดี๋ยวขอลองชิมอันนี้หน่อยกันละกันนะคะ
มันจะมีความ
อืม
หอมกะทิหวานหวานเค็มๆแล้วก็มีความสดชื่นของผักที่เขาใส่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับเอามาไว้ตัด
มันหวานแต่ไม่เลี่ยนนะ
เอามาไว้ตัดกับรสเผ็ดของจานอื่นๆของอาหารใต้ได้
เดี๋ยวขอลองแกงเหลืองหน่อย
ได้เลยครับ พี่กวางอยากเป็นผู้ประกาศข่าวตั้งแต่เด็กไหม
เป็นอาชีพหนึ่งในฝัน
ทำไมถึงอยากเป็นผู้ประกาศข่าว
แต่ก่อนอ่ะทีวีมันมีไม่กี่ช่องเนาะทุกช่องเนี่ยเขาจะฉายเหมือนกันในช่วงเวลาเดียวกันอย่างเช่นช่วงนี้จะเป็นข่าวอ่ะสองทุ่มเป็นต้นไปจะเป็นละครแล้วแม่ก็ชอบเปิดทีวี
อืม อืม
จนเราได้ข้อมูลอ่ะในข่าวเข้าไปในหัวเอง
อืม
แล้วเวลาเราไปโรงเรียนอ่ะเรารู้สึกว่าเรามีความรู้รอบตัวเยอะกว่าเด็กคนอื่นอย่างเวลาครูถามอะไรอย่างเช่นชื่อนายกรัฐมนตรีชื่อเมืองหลวงของประเทศต่างๆ
อื มอืมอืมอืม
อยู่ๆเราก็นึกคำนี้ได้เองจากคำที่เราเคยได้ยินในข่าว
จริงๆผมก็ชอบนะ
เออลองไหม
ความรู้รอบตัวเรื่องชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเอามาเป็นอาชีพไม่ได้ไง
มันก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะ
<laughs>
พี่ก็เป็น introvert นะแต่พี่ก็มีความอยากรู้เรื่องชาวบ้านอยู่ประมาณนึงเหมือนกัน
ไม่น่าใช่แล้วนะครับ จะเป็น introvert ให้ได้เลยอย่างเงี้ย <laughs> อ่านข่าวหรือประกาศข่าวแต่ละอย่างมันเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนค่ะอย่างเช่นข่าวที่มันแบบเกิดความสูญเสียอย่างเช่นเอ่อไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาแล้วมีเด็กตายเยอะๆอ่ะโทนเสียงมันก็ต้องใช้อีกแบบหนึ่ง
อืม
ใช้เสียงที่มันเอ่อทอดเสียงช้าลงหน่อยเพื่อให้ความรู้สึกเอ่อร่วมไว้อาลัยกับเหตุการณ์ที่มีความสูญเสียเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะถ้าข่าวกีฬามันก็จะต้องใช้เสียงที่มันตื่นเต้นขึ้นมาหน่อย
อืม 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 สนุกขึ้นหน่อย อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าข่าวอาชญากรรม
ใช้น้ำเสียง ตื่นเต้นขึ้นมาได้แต่ว่าต้องดูบริบทนั้นๆด้วยอย่างเช่นว่ามันเป็นในช่วงที่แบบเฮ้ยเพิ่งยิงกันแล้วมีความสูญเสียเกิดขึ้นตอนนั้นแม่ผู้ตายเขาเพิ่งเฮ้ยเข้าไปดูเหตุการณ์นะเขาอาจจะอยู่ในช่วงเศร้าอยู่
อืม อ๋อมันอาจจะต้อง อื ม
วิธีการใช้เสียงก็อาจจะเป็นอีกแบบนึง
ถ้างั้นลองกินแกงเหลืองแล้ว
เออ
อธิบายแบบผู้ประกาศข่าวได้ไหมครับ
นักข่าวได้ไหม คุณผู้ชมคะด้านหน้าของดิฉันนี้นะคะคือเมนูแกงเหลืองยอดมะพร้าวใส่กุ้งลงไปด้วยสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นต่อไปนี้นะคะก็คือยอดมะพร้าวที่มีการหั่นเป็นแว่นๆฝานมาแบบ บางๆ แล้วก็โรยด้วยกุ้งที่ต้มสุกมาแล้ว กุ้งผ่าหลังครึ่งนะคะ ใช้กุ้งไซส์ที่ไม่ใหญ่จนเกินไป เพื่อไม่ให้เกิดความคาวกับตัวน้ำแกงค่ะ
เออว่ะมันเป็นจังหวะคนอ่านข่าวจริงๆนะ
<laughs> ใช่มันจะเป็นจังมันจะเป็นจังหวะอีกแบบหนึ่ง
มันจะมี detail แล้วมีแบ่งวรรคที่มันแบบ
ดูมีความน่าเชื่อถือ ดูมีความทางการขึ้นมา
เอ๊ะแล้ว
จากการฝานบางๆ
อ่า
<laughs> บางทีก็ติดเอาไปใช้กับเพื่อนเหมือนกัน
แล้วพี่ไปใช้ไหมในชีวิตประจำวัน
มีไม่ใช่เหมือนเพื่อนแบบโทรมาตอนนี้อยู่ไหนแล้วอ่ะ ตอนนี้ขับรถมาเรื่อยๆแล้วอยู่กำลังผ่านหน้าสถานีตำรวจนครบาลพญาไทอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
โอ้ รายละเอียดแน่นมาก
มันมันเป็นคำที่เราติดไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวลองชิมขนมจีนดูบ้างนะคะ
อืม
ขายดีมาก อืม
เข้มข้นมากเค็มๆหอมๆพริกแกงอืมดีเลยอ่ะ
แล้วก็หอมเครื่องแกง
อืมขนมจีนขายดีมากนะครับเขาบอกร้านนี้ ห้าหม้อ
อืม
มาเท่าไหร่เท่านี้เท่านี้
ร้านครัวคุณภา ร้านอาหารใต้ รสชาติเป็นเอกลักษณ์ของข้าวแกงเมืองตรัง รสชาติกลมกล่อมไม่เผ็ดมาก เราขอแนะนำแกงส้มยอดมะพร้าวกุ้งสด วัตถุดิบส่งตรงจากจังหวัดระนอง รสชาติถึงเครื่อง แกงคั่วพริกซี่โครงหมู เครื่องแกงทางร้านทำเอง อย่าลืมสั่งคอหมูทอดเกลือ บอกเลยว่าเด็ดสุดๆ กวางพาปอมาทานแล้ว ต้องบอกเลยว่า ร้านนี้ร้อยแรง
อร่อยครับจริงๆเมนูมีให้เลือกอีกเยอะเลยนะครับที่ร้านครัวคุณภาเขาอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ครับเปิดทุกวันตั้งแต่หกโมงเช้าถึงบ่ายสามครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ แล้วก็มีลานจอดรถอยู่ของที่ร้านอยู่ด้านข้างเลยนะครับผมสะดวกสบาย
ค่ะ
นี่คือจานเด็ดคนดังร้านแรกของพี่กวางอีกร้านหนึ่งจะพาไปเป็นร้านอะไรครับ
อีกร้านหนึ่งที่พาไปจะเป็นร้านเนื้อย่างกระทะร้อนค่ะ ทานเนื้อได้ใช่ไหม
ได้ครับชอบเลย
เดี๋ยวจัดไปเลยค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยเขามีเนื้อหลายส่วนให้เราเลือกเลย
อ่า
ติดมันเยอะ ติดมันน้อย มีให้เลือกแน่นอนค่ะ
นี่เลยเดี๋ยวไปเจอกันช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ